ครับ สวัสดีครับ ซุ้มแมนสาบนะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับโมชิไปดาวไก่ชนเหล่าผสมครับ นี่ครับ ตอนเช้ากินหญ้านะครับ นี่ครับ เดินเล่นตามสนามหญ้านะครับ มีเจ้าน้ำเต้านะครับ ผู้คุมนะครับ น้ำเต้า คุมฝูงครับ นี่ครับหัวหน้าใหญ่ครับ น้ำเต้าทองครับ ครับ กินหญ้าตอนเช้านะครับ เดินเล่นตามสนามหญ้านะครับ ทำความสะอาดครับ เฉือนเชิงครับทำความสะอาด ปิ่นครับ ปิ่นสยามครับ ปิ่นมณีครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ